จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีชื่นชมอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ลงพื้นที่ตรวจราชการที่ศรีสะเกษในวันหยุดสแกนทุกจุดเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้บริการเต็มที่ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานมูลนิธิน้อมปรุงเขาขำ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ และนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ ได้เดินทางไปต้อนรับ นายกันตพงศ์ รังสีสว่าง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และนายสลาวุธ มูลโพ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต และคณะ ที่เดินทางมาตรวจราชการ ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ โดยมีนางพนาลีทองประเสริฐ ผู้ปกครองสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ นางสาวจันทีสมนา ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเอง ลำโดมน้อย จังหวัดอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานมูลนิธิน้อมปรุงเขาขำ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ ได้กล่าวว่าภายหลังจากได้ติดตามการตรวจราชการของอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ รวมทั้งคณะ รู้สึกชื่นชมการทำงานของคณะท่านอธิบดี ที่เดินทางมาตรวจราชการในวันหยุด และใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่า เพื่อรับทราบข้อบกพร่องและปัญหาของหน่วยงานที่จะได้นำไปแก้ไข เพื่อผู้ใช้บริการได้ดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับบุคคลภายนอกท่านเริ่มเดินตรวจตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงเกือบเที่ยงค่ะ โดยเดินตรวจทุกจุดทุกอาคารที่ผู้ใช้บริการได้อยู่อาศัย รวมทั้งตรวจระบบน้ำใช้และจุดอื่นๆทั่วบริเวณ นอกจากสอบถามปัญหาอุปสรรคแล้ว ยังนำกลับมาเข้าห้องประชุมอีก โดยชี้แจงนโยบายของกรมให้เจ้าหน้าที่ได้นำไปปฏิบัติด้วยค่ะ หากหน่วยงานอื่นๆได้ปฏิบัติเช่นนี้ก็จะดียิ่ง เพราะประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด ในโอกาสนี้ ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานมูลนิธิน้อมปรุงเขาขำ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ และนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้แก่นายกันตพงศ์ รังสีสว่าง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เพื่อใช้ในกิจกรรมงานสงกรานต์สำหรับผู้ใช้บริการที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ ได้ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รื่นเริง สร้างความสุขทางใจให้ผู้ใช้บริการอีกด้วยค่ะ เป็นการฟื้นฟูทักษะทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ เพื่อให้สามารถกลับเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและสังคมต่อไป จากนั้นนางพนาลีทองประเสริฐ ผู้ปกครองสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปือใหญ่ ได้จัดพิธีประเพณีรดน้ำดำหัว นายกันตพงศ์รังสีสว่าง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ดร.กัลยาณีธรรมจารีและคณะ เป็นการแสดงถึงความเคารพนอบน้อม เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ขอขมาลาโทษ ที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ อีกทั้งเป็นการขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตลอดไป ในโอกาสประเพณีสงกรานต์อีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน บุญทันทุศิวรรณภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน